สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาต่อจาก อี พี ที่สองมาต่อจาก อี พี ที่หนึ่งมื้อนี้ก็เอาปลาใหญ่เบิดเลยเอาปลาเยอะเบิดเลยเฮาก็สิมาหาปลาน้อยอีก
ปลาหน่อยประคองประคองประคองพี่น้องมา ปลาเค็ง
อืม ปลาเยอะเขาก็เอามือกินไปแล้วยังแต่ปลาน้อย
นี่
ปลาเค็งค่ำ นี่เนาะ ปลาซิวอาว ปลาดุกเนี่ยเนาะปลาซิวอาวปลาดุก เราก็ทำการ สะ จาก ทีมงานมืออาชีพของเรา ปลาใหญ่เราก็เอามือ ลงท้องหมดแล้ว ยังแต่ปลาน้อย ปลาจ้อยน้อมเนาะเฮ็ดปลาจ้อยน้อม ปลาจอมน้อย
เอาพี่น้อง เฮ้ยจะเบิดเอาแล้ว
เฮ้ยสะเบิดเนาะมือสกัดเฮา บรรยากาศอันนี้พี่น้องเอ้ยหนาว บรรยากาศยามแลงนี่ <laughs> แท้เสียหนาวแต่ตัวเองและมุดหนำ โอ้ป่านี่พี่น้องเอ้ย อืม ไก่ทองสิทธิ์เมืองมุนพี่น้องไก่ทองสิทธิ์เมืองมุน ปลาดุกแล้วปลาดุก โอ้ยปลาน้อยซ้ำ ซ้ำเม็ดพ่นยิบเนาะพี่น้อง ปลามันคอนแหละ ซ้ำพ่นยิบพี่น้องเอ้ย ยุบยุบยับยับอยู่ ก็ขยันขันแข็งเนาะ โอ้น้อง ตอนนี้เขาก็ มา ลงเบิ้ง เพราะว่า นี่มันก็ลาย ลายลาลาปีแล้ว <laughs> ลายลาลาปี เบิ้งเนาะ นี่เนาะปลาซิว
ได้นะจะลอยก็ได้นะจะลอยมันขึ้นมา เจ้าเก่งคอยบ่เคยจับ
นี่แค่เดียวอีกเนาะ
โอ้ต้องต้องมาได้ยัง
คำมันได้เด้มันก็บ่ใหญ่
เห็นแล้ว
อืมสิเอากิมโบยัดลงขี้ดินนะ นี่เนาะเฮาก็ จับผู้ละสองมือ นี่เขาเอ่ยจับปลามือเดียว จะเด้บ่มีผู้ไปตัดเด้
เอาแล้วหันมือ
แม่นบ่ ไปซิวพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยซ้ำซ้ำซ้ำ
เซ่อเซ่อเซ่อ เอาไหมบ่เอาไหมเอาไหมเอาไหมเออบื้อบื้อบื้ออย่าพาเด้อ เออเออ อ่ะเนาะเฮาก็หา ปลาเนาะไปเรื่อย สอบเบิ่ง
โอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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 
โอ้ยปลาดุกไปครับ
ปลาปลาดุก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 คุบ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 
เฮ้ย
คุบคุบคุบ คุบ
โอ้
สวิงสวิง
จับได้บ่
นี่ มือสกัดเฮา
ได้บ่ ถอดมือเลย
พอปลาดุกเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้มันอยู่ใน
ปลาดุกหน้าปลาดุกหน้า
มันอยู่ใน
นี่ อย่างแจ่มเลยพี่น้อง
ลึกลึกมันมัน
มาเนาะพี่น้องเด้อมาเนาะ
โอ้อยู่ในหันเนาะ
สองคนห้าเนาะ
ปลาคอใหญ่พี่น้องแต่ยังบ่ทันเห็นอยู่ เอ้าปลาช่วยเลย เอ้าปลา คิดว่าของลิง
หนาวหนาวหนาว หนาวมันหนาวหัวใจข้างในของคนชรา ห้อยบ่นี่ บ่ว่าบ่แม่นมักตาล ฮะ <laughs>
หนาวแท้หนาว
หนาวก่อนหมู่บัดนี้
เฮ้ยจะมีแต่ทายให้หมู่เตะน้ำใส่น้ำก็ต้มใส่มัน
มันมันยังฮ้อนตอนนั้น
ม่วนดี
เออ พระเอกสับท้าย อู้หอย หอยลายเหรอ เก็บหอยเนาะพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้นี่ ต้ม ได้บ่
ได้ได้ได้
อู้ย
ใหญ่แฮะ
ปลาคอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่
นี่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 มาเบิ่งนี่
ตรุยตรู
มาลายมาลายเฮ้ตัวนี้นายข้างกู
ปัก เอียงวะ <laughs> มันยาเบานะ แก๊ดแก๊ด <laughs> ปันเออนั่นน่ะ เออเออ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอียนเอียนเออโยซู
ยันมา เฮ้ยมันอยู่เนี่ย
เออ จัดไปจัดไปพี่น้องเฮา
ได้ปะได้ปะ ได้ปะโอ้โยโยโย
โย่
คนรอ
อู้
บ่รอจะมาหันเหรอ บ่รอแต่มา
บ่รอแต่มันดอก
เอาได้แล้วเอียนตัวบางไงพี่น้อง ระดับโลกเอาใส่ใส่ใส่นี่บ่ได้ใส่คู่โลก
ไอ้มืองอวะ
แล้วแล้ว
มือสกัดเฮาเนาะ
โอ้ตัวใหญ่ เออ โอ้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยพี่น้อง
เกือบโล
อีหยังโล
เอออันนั้นแหละปลาคอใหญ่ เอียน โอ้ที่มันสูง
บ่ว่าติ เอียนเนาะ ใหญ่อีหลีเนาะตัวนี้
พอได้ขึ้นมางูขึ้นมางูกบ
ไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยเห็นนี่บอกอย่าฆ่าอย่าฆ่าข่อยสิเอาข่อยสิเอาเหรอได้นี่กระเด็นนี่
คุณยายเรียกเจอละ
พญาเลี้ยง
เราไปแดกนะไม่ใจเรียงเนี่ย
โอ้นี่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 เนาะ
เอานะปลาซิวนะเฮา
สอนสูง
ปลาหมึกเหรอ
โอ้ย ทะเลก็มีชีวิตตุ่มๆ ตัวแกดๆตัวเปิดๆมา ช้อนเฮา <laughs>
อะไรยังฮะ โอ้ปลาคอเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยปลาคอปลาคอทางนั้นปลาคอ นี่
โอ้ก็จะมีบุญวาสนาจับปลา พ่อใหญ่ตอนนี้
ต้อง เอียงประคอใหญ่
จักยังเจ้า
ประคอแล้วพี่น้อง ใส่พอดีงาม
เฮาเฮามีเฮามีเฮามีอันนี้จะจับปลาซิว
นี่นี่ตีนก้วนชอบใช่นี่ก้วนก้วนลุกมันขึ้นหล่น ซื้อลองตีนเฮาอ่ะลูก
<laughs>
เจ็บแล้วมันบ่เจ็บนะ
ตัวแก๊สๆตัวปืดๆ
คือมันอร่อยเนาะ
<laughs>
วางตลอดได้ เมื่อเออ
เอียนลงต้มปล่อยเอียนลงต้มนี่แหละเขาจะปล่อยเอียนลงต้ม เอาขึ้น
นี่ใกล้แห้งบ่เห็นจังมันจะลงยามใดวะ
เอาขึ้นไปเฮ้ยช่วยเผา ช่วยช่วยเผานี่นะ กาหน่อยตบเปิดเปิด ตบเปิดเปิด อีหยังวะ ว่าอัน มองจมรวยหมอ <laughs> ก็ขึ้นมองคนรวยโอ้มองคนรวยอยู่นะ มองกินต้มไก่หมอ <laughs> มองต้มรวยหมอ มอง <laughs> รวย
ด้วย
ต้มรวย
ห้องต้มไก่นี่เราบอก
คือมองคนรวยบ่
เมื่อยเลยจับประชาติก็บ่เบิดนี่
รวยเด้รวยบ้านเรา
จับประชาติก็บ่เบิดประชิวเนาะ
เอาเนาะ
เอาไปน้องไปน้อง
ปลาพี่น้องปลาพี่น้อง <coughs> โอ้ย เอาเนาะพี่น้อง
นี่พี่น้อง ปลาคอใหญ่พี่น้องจับได้จะบ่ล่างก่อนล่างก่อน
ปลาพี่น้องปลาพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้พี่น้องเบิ่งบ่ได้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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บ่เสียนะนี่เรียบร้อย
ปะปะกังเด้เนาะ
ตัวนี้แหละข่อยเห็นนะ ตัวนี้บ่ ตัวนี้แหละข่อยเห็นนี่พี่น้องได้แล้ว
นี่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  นี่นี่
ปลาคอใหญ่นี่
ใช่เออเยี่ยม ใส่พอดีงามพี่น้องนี่นี่บ่แม่นบ่นี่ แม่นโหดพี่น้องเอ้ยปลาคอใหญ่
ไปว่าจับปลามือเดียวบ่อยู่
จับปลามือเดียวไปอยู่ <laughs> บ่เหลือแล้วนี่
จะน้อยมันขึ้นมาเองเนาะมันขึ้นมาเองเนาะ โอ้จักความเนาะ จักเขาบ่เห็นมันขึ้นมาขนาดจักนี้
เนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อผมใหญ่ มาจัดการกับ ป้านี่พี่น้อง ตัวนี้ป้านะป้าใหญ่ก็ยังยังเนาะเขาเบิ่ง เอาสิทำการหือตัวนี้เนาะพี่น้อง โอ้ปะ ทำการหือกันเนาะพี่น้อง ละสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ลงใหม่มาแล้ว
ลง
ที่เมื่อลงใหม่มาเมื่อ
อ้าวลงตี มาคนนี้ก็ แล้วแล้วเนาะ จากการที่หาเอาปลาหน่อย เมื่อยแห้ง ยามคำคอยแรงมา หิวเขาเลย นี่เนาะมา สรุปหอยเฮา
ว่าได้ไปใช่
นี่ก็หอย รอบสอง นี่ก็ปลาคลอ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  นี่ก็ปลาสเลเร็ว
แดงแล้ว
นี่ก็ปลาสเลเร็ว นี่ก็ปลาคอ แล้วของแม่ออกคอ <laughs> นี่ก็ของหลวงพ่อ นี่เนาะ ผลงานเฮาก็ ก็สิมีเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิ ขอเออขออำลาพาจาก จากบ้านเฮา ทงไห้ทงนา อยู่ไทยบ้าน บรรยากาศยามแลงยามอ๋อครับว่าเยอะเยอะเยอะเหมือนเนาะเออ เออ นี่เนาะบรรยากาศก็เนาะยามแลงมาเนาะ หาย่างเลาะทงไห้ทงหน้านะพี่น้องเอ้ย หาแคนมาเนี่ยมิวสิกแคน ยันยันยัน เลอที่ ฮะ เยลโล่เยลโล่ปลาชิว เยลโล่เนาะอันนี้เนาะอากาศเนาะพี่น้องเอ้ย ยามค่ำแรงมาบ้านเฮา บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ <laughs> โชโชบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮา สิขาดวังอีหยังไร เอ้าก็สิมีสำนีเนาะพี่น้องเอ้ยสิขออำลาพาจากพี่น้องบอกไปเบิ่ง ถ้าไปคิดฮอดก็ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเฮาเนาะอ่า อ่าต่อ อี พี หน้าว่าอยากให้เฮาไปทางใดก็กดไลค์กดคอมเมนต์เบิ่งอ่าเนาะพี่น้อง อ่าสิ่งใดบ่ถูกใจหรือว่าถูกใจจังใดก็คอมเมนต์บอกเฮาเฮาสิปรับปรุงเออเฮาเว้าบ่หลายหรือว่าเว้าแต่คำเก่าก็ ติเฮาได้เนาะพี่น้องเอ้ย เอ้าก็สิขออำลาพาจากพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย บ๊ายบาย
แล้วก่อนด้วยพี่น้องโอเคโอเคหนึ่ง
โอเค <laughs>